ถ้าได้แป้งอยู่นี่
มาลงเด้อไปเย็นเย็นเต้าเบาจะไปตัดก่อนเลยไปแปดออก
พี่น้องอันยี่สิบแปด
ผู้ใดมา
อย่าจ้างเด้ออย่าจ้างเด้อขอร้องหลายๆ ขอร้องหลายๆอย่าจ้างเด้ออย่าจ้างอย่าจ้างขอร้อง
มึงอย่าเบา หลายๆให้มันหลายๆโลดนะ มือเดียวมันพ่อกระเทินปิดวงพักทีเดียว
เขาจะได้ซักชุด
คิวมาอยู่อยุธยา
คนตลก จ้างบ่หัว โยนหมุกมาแต่บาง เออหมุกหันหัวทำไม
น้องหายไข้หรือยังแม่
เออหัวเรียบบัดนี้
ข้าวข้าวสวยหรือข้าวเสียเนี่ยเมื่อคืนหายไม่สบาย
พี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้าวันสันยี่สิบแปด งาน
งานหลายๆโลดงานหลายๆโลดอังเงาอยากเป็นว่า ปิดวงมีคอนเสิร์ตมีมีคอนเสิร์ตไปอีกนะ
ไม่อีกสักปีว่ากับพี่มีคอนเสิร์ต
มีเหรอเนาะ ปิดวงปีนี้ก็สิบปีปีนี้รับมีคอนเสิร์ต หลายหลายหลายโลดอย่างนั้น
หลาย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 แท่ละ
ผู้ใดคาดกะลากูกับโบราณ
เกิดเหตุแล้วพี่น้อง
ผู้ใดคาดลาเลย
หัวหน้ากับลูกน้องหัวหน้ากับลูกน้องเถียงกันแล้วบัดนี้น้องยี่สิบแปดธันวา หัวหน้าสิทำงานลูกน้องไว้รับ
ผู้ใดคาดลาก็ได้กูจะไปเอาเงินผู้เดียวนี่